สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม ongpn อีกแล้วนะครับผมก็วันนี้อยู่เกม GTA San Andreas อีกแล้วครับผม ก็จาก part ที่แล้วเราได้ไปขโมยเอ่อรถเก็บเกี่ยวให้ให้ทรุสนะครับ มาครั้งนี้เราก็ไปหาซีซ่าโอเคเดี๋ยวเราไปทำของซีซ่าดีกว่านะครับ เพราะว่าซีซ่ามันเหมือนว่าแก๊งมันโดนถล่มแก๊งมันล่มสลายทุกอย่างมันสูญเสียไปหมด มันเลยต้องมาอยู่กับซีเจไงครับ เป็นไงบ้างน้องรัก นี่มันยังไม่จบนะเพื่อน ฉันทำสิ่งนี้เพื่อดูแลคนรักของฉัน แต่ตอนนี้ฉันต้องกลับไปที่บ้าน และกลับไปเอาคืนไอ้พวกเวรนั่น ฟังนะ นายจะเข้าไปในดงศัตรูแบบนั้น มันบ้ามาก และนายก็จะถูกบี้และเล็กไปโจ๊ก และฉันก็จะไม่ยอมเสียเธอไปเพราะไอ้พวกเวรนั่น เอ้ยใจเย็นเพื่อน มันจะถูกแก้ไขแน่นอนเมื่อถึงเวลาแล้วอ่ะ เรารู้ดีว่าใครเป็นไอสารเลวนั่น พวกพี่น้องตัวเหม็นสโมกแห่งโกสตีของนายไง และไอหมูอ้วนเทมเพนนีกับโพลาสกี้สโมกคือคนทรยศนะพวก ไม่ไม่สโมกน่าจะโดนปั่นหัวจากพวกแคสมากกว่า แต่เขาคงไม่ทำแบบนั้นถ้าไม่มีเหตุผล ไม่เอาน่าซีเจ แล้วพี่คิดว่ามันมีปัญญาซื้อบ้านใหม่ได้ไง ช่างหัวคำว่าโกสตรีทเพื่อชีวิตไปสักที แล้วลองมองดูรอบๆตัวนี่ ฉันได้ขับมาตั้งสัปดาห์ก่อน สโมกส่งรถไปที่ซานเฟียโรและรถบรรทุกนั่นเต็มไปด้วยผงขาวกลับมา แม่ง ฉันต้องจับตาดูถนนที่มุ่งหน้าไปซานเฟียโรบางทีฉันจะอาจจะเจอบางอย่าง แค่ แค่กบดานไปสักพักแล้วฉันจะกลับมา ขออภัยนะถ้าเสียงมันหายไปขาดบางตอนกลัวลิขสิทธิ์ แกหายหัวไปไหนมาไอ้งั่งทำไมแกถึงไม่โทรมา คือว่าผมกำลังจะโทรแล้วนะแต่โกหก แกคงออกไปข้างนอกกับไอ้หมูอ้วนตัวเหม็น ไม่ ไม่ใช่ ถ้าคุณให้ผมเงียบไปเลย ขึ้นมานี่ เรามีที่ต้องไปปล้น ฟังนะ ผมกำลังอยู่ท่ามกลางปัญหาเหมือนกัน ซีซ่าก็เดือดเหมือนกันอยู่นะตอนนี้ โอเคเราต้องไปทำภารกิจ ไกลไหมเนี่ย โอ้เชิดโคตรไกล โอเคเดี๋ยวผมขอตัดก่อนแล้วกัน มันค่อนข้างที่จะไกลนะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีที่ตรงภารกิจนะครับ เจอกัน โอเควันจะถึงแล้ว โอ้โคตรไกล บ้านของคาตาลีน่านะครับ แล้วขอ save ก่อนแป๊บนึง มันไกลว่ะ โอ้โห มืดเลย โอเค เอ๊ะคาตาลีน่าที่รัก นี่ผมเองคาร์ลจอห์นสัน นี่ที่รักผมขอโทษที่เราเข้ากันไม่ค่อยได้ เรายังมีเวลานะที่รักคุณก็รู้บางทีผมอาจจะพูดแรงไปหน่อยยกโทษให้ผมเถอะไม่เอาหน้าที่รัก เปิดประตูให้ทีให้ตายสิ เธออยู่หรือเปล่าเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลย ไม่เอาหน้าที่รัก อย่าเพิ่งโกรธได้โปรดเธอที่รัก ที่รักถ้าไม่มีคุณก็ไม่มีคาวจอห์นสันนะ บ้าเอ้ย ให้ตายสิ นางบ้านั่นมันไปไหนของมันวะ อยู่นี่ไง ใครเป็นนางบ้าฮะโอ้ที่รักที่รัก เอิม ฉันขอโทษนะที่รักเรื่องอะไรคุณพูดถูก ได้โปรดยกโทษให้ผมเถอะที่รัก แค่แค่อย่ายิงผมได้ไหมได้โปรด แกคิดว่าแกขอโทษงั้นเหรอฮะ แกจะพิสูจน์ยังไงว่าแกเสียใจอ่ะ ไม่เอาไม่เอาหน้าที่รัก ไม่เอานะผมผมจะทำให้คุณหัวลกหัวร้อนนะที่รักพูดต่อไป และและผมจะพาคุณไปปล้นธนาคาร ผมผมผมจะปล่อยคุณฆ่าใครก็ได้ตามที่คุณอยากฆ่า ผมผมจะดูแลคุณอย่างดีเลยที่รัก แค่ ไม่เอานะอย่ายิงผมก็พอคราว ฉัน ฉันคิดว่าฉันรักคุณ เออ ให้ให้ให้ตายสิมันมันเยี่ยมไปเลย ใช่ใช่มันมหัศจรรย์มาก เออ แม่งอะไรวะเนี่ยคุณอยากจะไปปล้นธนาคารยังที่รัก เอเราเหลือที่ไหนบ้างอะแกโง่หรือไงแกลืมไปหมดแล้วเหรอ ธนาคารในพาโลมิโนคิกร้านขายเหล้าในบลูเบอรี่ หรือร้านรับแทงพนันในมอนโกเมอรี่ตกลงงั้นครั้งนี้เราจะเริ่มทำมันอย่างใจเย็นๆไม่มีการกดดันตัวเองนะจ๊ะที่รัก บอกตัวเองเถอะพ่อไก่อ่อน พ่อยอดรัก ซี เจ วันนี้ฉันรู้สึกอยากฆ่าผู้ชายทุกคนที่ฉันเจอโอ้ที่รัก ไม่ต้องห่วงฉันมีข้อยกเว้นให้ชายบางคนที่อยู่ในชีวิตฉัน ขับรถให้มันเร็วๆหน่อยดิเฮ้ย โอเคเดี๋ยวเรา เอาตรงที่มันเลือกเส้นทางให้เราเลยแล้วกัน มันก็น่าจะใกล้สุดแล้วล่ะ อันนี้อะไรปล้นธนาคารเหรอ อ๋อ ที่ไอ้นี่อะไรวะ ลงพนันปะ เธออยากปล้นร้านรับแทงพนันเหรอ ใช่นายไม่พอใจไงเหรอเอานี่เขา ระเบิดแรงสูงกูไปเอาไอ้บ้านี่มาจากไหนเนี่ย เฮ้ยมันมีระเบิด drop อยู่ข้างๆร้านด้วย อืม เอาเฮ้ยประตูบั๊ก เปิดประตูหลังซะหรือจะให้แม่ระเบิดหน้าแกทิ้ง วางมือให้ห่างจากปุ่มฉุกเฉินหรือจะให้ฉันยิงเด็กด้วย ฉันเตือนแกแล้วนะไอ้โง่ ไอ้พวกหน้าโง่นี่ไงเชือดไก่ลิงดู
Now I kill you. Eat my shit.
ไป โอเคแล้วเปิดตู้เซฟ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Stop playing with your balls and hurry up.
มึงไม่กลัวเงินไหมไง โอเคฉันได้แล้ว ใส่สักทีนะไอตัวขี้เกียจเอ้ย ยังไงก็เถอะรีบไปกันได้แล้ว จังหวะนี้ก็ต้องขี่รถหนีใช่ไหม รีบขึ้นรถเร็วเข้า โอ้ยเช็ดกี่ดาวน่ะสี่ดาว ตายไส้หมูโง่
Tearing about the countryside, robbing shit. Oh, it's so romantic.
อุ้ยเช็ด
Reminds me of when I used to run around.
ต้องไปที่พ่นสเปรย์เหรอเฮ้ยเชี่ยทำไมรถดีปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันจะฆ่าไอ้พวกตำรวจมามัน
โอ้ยเดี๋ยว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  อยู่ๆรถมันก็ดิฟให้
ไอ้พวกหมูอย่างแกเป็นร้อยๆตัว
ได้ไม่หยุดเลยทีนี้ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอเคใกล้ถึงแล้วไม่ไกลแล้ว ทนหน่อยทนหน่อย โอ้เชิดเอ้ยมันลดมันลดเหลือสามดาวมันลดเหลือสามดาว
นี่ไปซะ แม่งเอ้ยไอ้พวกเป็ด
ตอนแรกมันสี่ดาวตอนนี้เหลือสามดาวเฉย โทษนะครับโทษนะครับ ถึงแล้ว จากรถด้านใน โอเค เธอมันโรคจิตจริงๆ ผู้ชายตัวน้อยทุกคนกลัวผู้หญิงที่แข็งแกร่ง ถ้าเราหลงไหลแกจะบอกว่าเราบ้าถ้าเราอารมณ์เสียแกจะบอกว่าเราเป็นโรคประสาทเรานอนกับผู้ชายเราล้าน ถ้าเราไม่ไป เราก็เป็นนางสารเลวคุณเรียกตัวเองว่าอะไรตอนที่คุณบ้าครั้งเมื่อกี้ นั่นเหรอนั่นก็แค่อีกวันของการทำงานแกคงรับอะไรแบบนี้ไม่ไหวกลับบ้านไปเอากระจูไปแช่เย็นซะเถอะ กระจูขอเวลาแป๊บนึง พอทีแค่หุบปากและขับรถไปฉันกำลังนับเงินอยู่ โอเค ก็เอาเรื่องอยู่ แต่ดีไม่เป็นอะไรมากตอนแรกคิดว่ารถแม่งจะคว่ำแล้วดีไม่คว่ำคว่ำทีเริ่มใหม่หมดเลย คุณทำให้ฉันประทับใจคาร์ลจอห์นสัน เอาส่วนแบ่งคุณไปพ่อตัวโต yeah โอเคเดี๋ยวต่ออีกสักภารกิจแล้วกัน Let's go เอ๊ะคาตาลีน่านี่เขาเร็วเข้าไปกันเถอะเรามีธนาคารที่ต้องไปปล้นนะที่รักมาเร็วไปกันได้แล้วอยู่ในนี้จ้าพ่อรูปหล่อเอาละเร็วเข้าไปกันได้แล้วย้ายก้นของแกเข้ามาในนี้เดี๋ยวนี้ข่าวจอห์นสันหรือจะให้ฉันซุกระเบิดมือใส่ตัวแก ก็ได้กำลังเข้าไป เชี่ยรถบัง ฟังนะที่รักผมต้องการเงินจริงๆเออโอ้พระเจ้า ไอ้นี่มันเรียกว่าอะไรเนี่ย นี่พ่อกระจูตัวน้อย มันคือชั้นวางของฉันจะทรมานในความผิดของแก แกไม่มีวันมาสั่งฉันแกไม่มีสิทธิ์ แกจะดูแลฉันเหมือนโสเพณี เหมือนกับกะหรี่ของแกไม่ที่รักไม่เอาได้โปรดผมไม่เอาด้วยแล้วฉันจะจัดให้หนักเลยโอ้ที่รักได้โปรดไม่ได้โปรดที่รักไม่ไม่นะ
Hey! Ooh! Stop! Ouch! Damn! Oh! Shit!
Yes! Faster! Harder!
What the fuck?
Oh, yes! Yes! Yes!
บางทีเราควรออกไปแล้วไปปล้นกันได้หรือยัง ซีเจมันก็จะปล้นอย่างเดียวเลยเฮ้ย
How was it?
เป็นไงบ้างล่ะ ต่างออกไป
You would like it.
ฉันรู้ว่านายชอบฟังนายที่รัก ผมคิดว่าเรากำลังจะไปโกยเงินก้อนโตกันฉันเริ่มที่จะเบื่อนายแล้วสิ ผมแค่อยากได้เงินและฉันเป็นเพียงผู้นอนราคาถูกกะหรี่ที่แกยังไม่จ่ายเงินไม่ผมไม่ได้บอกแบบนั้นคาวฉันบอกว่าฉันหลงรักนายและนายก็ทำเหมือนฉันเป็นไอ้โง่ฉันเห็นสิ่งที่นายมองไปที่ผู้หญิงคนอื่นๆฉันรู้ว่านายเป็นคนยังไงคาวจริงๆนะ ฉันจะฆ่านายถ้านายทำอะไรบ้าๆแถวนี้ฉันจะตัดไข่ของนายออกมาก่อน จากนั้นก็เอาไปทำอาหารให้นายกินพอได้แล้วฉันต้องการแค่เงินแค่นั้น คาวนายทำให้ฉันเบื่อแล้วจริงๆตอนนี้ได้โปรดเถอะที่รัก ผมต้องการมันจริงๆโอเค บางทีวันนี้เราอาจจะได้หมูชิ้นใหญ่ เหมือนคาวมันไม่ได้สนใจเลยนะจริงๆอ่ะคือมันคือมันแบบว่า คือมันจะเอาเงินอย่างเดียวเลยอ่ะคือมันต้องการเงินอย่างเดียว นายควรจะรวดเร็วและดุดันกว่านี้ไม่เอาแบบที่เกิดขึ้นในร้านลับแทนวันนั้นนั่นแล้วนะอะไรนะถ้าคุณไม่เริ่มเปิดก่อนมันน่าจะไปได้สวยแล้วเชียว พวกนั้นต้องตายเพราะนายมันชักช้าไงไอ้โง่ เหมือนหมูอ้วนที่เอาแต่กินช็อกโกแลต ในขณะที่พ่อของมันไม่ได้ให้อะไรกับลูกสาวนอกจากขนมปังอะไรนะไปจำมาจากไหนเนี่ยพอที่ฉันไม่อยากคุยกับนายแล้ว โอเคมันจะคุยกันเสร็จละ ไอ้ห่าเอ้ย ที่นี่จะกลายเป็นสวนหลังบ้าน เธอหมายถึงที่นี่จะเป็นที่สุดท้ายไงเหรอไอ้คาวบอยพวกนั้นเป็นใครอะ รอก่อนแล้วดูว่าเกิดอะไรขึ้น เราได้เงินมาแล้วรีบไปกันเถอะ ไอ้พวกเวรนั่นมันเอาเงินของเราไปแล้ว นั่นมันเงินของฉันเว้ย มันเงินของฉัน แม่งเลยแต่ไส้พวกโง่เขานายครับเดี๋ยวแม่จะยิงไข่มันเองไปเลยยี่ฮา
Dancing's free.
โอ้โอ้โอ้ รถคันนี้ก็ขี่ยากนะแม่งรถคันนี้แบบ ดิฟโคตรถึงโคตรง่าย
มันอยู่ไกลเกินไปแล้ว เร็วขึ้นที
ต้องให้คาตาลีน่ายิงแล้วเราก็ไอ้นี่ เป็นคนขี่
Can't hear anything.
ฉันไม่ได้ยินอะไรเลย
I'm deaf.
หูอื้อไปหมดแล้ว โอ้ฝุ่นตลบ เสียรถคว่ำ หยุดยิงไอ้นั่นข้างหูฉันสักที เช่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  ตามคันหน้าไปก่อน ยิงไม่ได้สักคันเลยเฮ้ยเกินไปเปล่า ฉันจะฆ่าครอบครัวแกด้วย ล่วงหนึ่ง ไม่อยากเก็บเงินเลยอะ ไม่บอกว่าเมื่อกี้กระเป๋าเงินมันหล่นแล้วเรายังไม่ได้เก็บเข้าไปเก็บที่หลังนะมันคงไม่หายแล้ว เดี๋ยวตัวเดียว เชี่ยอย่าล่วงน้ำ แค่นั้น โอ้เกือบ ข่าวคุณช้าเกินไปห่วยแตกมาก เฮ้ยรถมันคว่ำ เราต้องเข้าไปใกล้ๆหน่อย ระวังหัวฉันด้วยนางบ้า ฉันไม่ได้ยินอะไรเลยหูอื้อไปหมดแล้ว ถ้าตอนนี้หน้ามึงยิงโดนบ้างไหมกูถามก่อนเถอะ มันเริ่มไปไกลเรื่อยๆนะ เออไอ้สัตว์เอ้ย โอเคเราก็ไปเก็บกระเป๋าตังค์ที่เหลือแล้วก็กลับ โอ้โหเกือบแล้ว แม่งเสียตอนนี้เนี่ยไอตอนเหินอะ เพราะว่าไอรถคันนี้ผมเป็น โคตรไม่ชอบขับอะ เราเล่นแบบ เลี้ยวนิดหน่อยแม่งก็ดีฟละ โอเคเราต้องเหินกลับ นะ มาเฟียตรงนี้โคตรหาเลยนะ บอกก่อน เดี๋ยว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  ล่วงน้ำหรือเปล่า นั่นไงล่ะ ชิบหายแล้วนะ เฮ้ยได้อยู่ว่ะ รถมันร่วงน้ำอ่ะ คาตาลิน่าตามมา ดีนะที่ข้าวมันหมดแล้วอ่ะแล้วคือตอนนี้คือแบบรถก็ไม่มี โอเคเดี๋ยวผมเก็บกระเป๋าตังค์แล้วก็หารถก่อนแป๊บนึงดีนะ mission มันไม่ fail อ่ะเพราะว่าคาตาลิน่ามันยังตามเราได้อยู่ โอเคหารถแป๊บนึงโอเคได้รถละ ดี mission ไม่ fail เก็บกระเป๋าตังค์ โอเคเรียบร้อยกลับบ้าน พาคาตาลิน่ากลับไปที่ซ่อนของเธอ
Back to Fern Ridge, Carl!
โอเคจัดไป ไม่ยอดรักพา ฉันกลับบ้านเขาโอเค
Take me home, Carl!
Okay, look,
ฟังนะแต่เราต้องคุยกันบาง
but we gotta talk about something.
อย่าง อะไรนะฉัน ต้องคุยอะไรกับนาย
What do I have to say to you?
คุณเป็นผู้หญิงที่ดีและทุกๆอย่าง
You're a great girl and all, but you gotta calm down.
แต่คุณต้องใจเย็นๆนะฉันรู้แมว
I know some cold-blooded cats wouldn't act like you.
เลือดเย็นบางตัวจะไม่ทำตัวเหมือนกับคุณ โอ้ นายเรียกตัวเองว่าสิงโต
Carl, you get given a lioness and you want a pussycat?
และต้องการแมวตัวเมียไอ้งี่เง่า
Well,
ไม่ผมแค่ต้องการ
No, I just want...
you know why I act like this.
รู้ไหมทำไมฉันถึงทำท่าทางแบบนี้ไม่
No.
ฉันอยู่ในห้วงความรักเขาหัวใจของ
Love, Carl. A woman's heart is a tempestuous place,
ผู้หญิง เป็นที่ที่อ่อนไหว และนายกำลังจะหักอกฉัน
and you will break my heart. Sometimes I want to kill us both.
บางครั้ง ฉันก็อยากฆ่าเราทั้งคู่ได้ โปรด
Please, don't do that.
อย่าทำอย่างนั้น
Just relax a little.
ใจเย็นๆโอเคคุยเสร็จยัง ไปกลับ คาว
Carl, you have much to learn about the female heart.
คุณมีอะไรต้อง เรียนรู้อีกมากมาย เกี่ยวกับหัวใจของผู้หญิง
Come and see me again when you think you understand it.
มาพบฉัน อีกครั้งเมื่อเธอคิดว่าเธอเข้าใจแล้ว
Goodbye.
Goodbye ตอนนี้คือคาตาลิน่าเหมือนจะรักซีเจแบบหัวปักเลย โอเคหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ เอ้ยแป๊บนึงมันมีสายโทรมาพอดี เอ๊เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Hey, what's happening?
ทำไมนายดูร่าเริงจัง นายคิดว่าฉันเป็นหนึ่งในโสเภณีราคาถูกนายเหรอ ที่รัก
Baby, you gotta chill the fuck out and...
คุณต้องใจเย็นๆและ ฉันจะทำใจให้สบายเมื่อนายมาถึงที่นี่ หวังว่าฉันคงไม่ทำเคบับลูกกระโปกนะ ฟัง นะ นี่ไม่ใช่
Look, this ain't no...
ไม่ต้องพูดยายก้นของแกมาเดี๋ยวนี้ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม